นะครับวันนี้มาทดสอบมาส่งรถตัดหญ้าให้ลูกค้านะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับ มาทดสอบกันให้เห็นใจจะกันเลยนะครับว่าการใช้งานจริงนะครับในพื้นที่จริง เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ครับ เหยียบคลัตช์ให้จมเลยครับอ่าปล่อยเลยครับครับผม นะครับเป็นบ้านสวนนะครับของท่านผู้อำนวยการ กรมเจ้าท่า ใบตัดนะครับยังไม่ได้เอาลงสุดนะครับท่านกำลังทดสอบการใช้งานอยู่ยังไม่คล่องตัวนะครับจริงๆแล้วใบตัดเรา สามารถเอาลงจน สูงจากระดับหนึ่งเซนติเมตรด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้ก็ใส่ในระดับสี่ก่อนนะครับเพื่อทดสอบการใช้งานจริงนะครับ